คุณป้ายืนอยู่ดีๆนะคะอย่าเป็นอะไรไปนะคะ <laughs> ท่านหลวงอาแนะนำมานะคะแล้วก็มีพวกลูกศิษย์ของที่วัดนั้นคือคุณบอยนะคะเขาก็แนะนำบอกว่า เห็นเหมาะสมเลยต้องคุณป้ามาลี
โอ้ขอบคุณมากค่ะนึกไม่ถึง
นั่นแหละค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะที่มาค่ะคุณป้า
ค่ะ
แม่พายของย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนา อะไร สวัสดีค่ะที่วัดพุทธารามนะคะคนคุ้นเคยกันแล้วนะคะวันนี้มีกิจกรรมพิเศษมากเลยนะคะหนึ่งก็คือที่สำคัญกฐินพระราชทานและสองก็คือมีการมอบรางวัลให้กับคุณแม่ดีเด่นคุณป้ามาลีอินทวมนะคะแล้วก็กิจกรรมที่ใหม่สุดนะคะแล้วก็น่าสนใจและคิดว่าจะสนุกมากเลยนะคะมีผู้เข้าร่วมประกวดแสดงความสามารถพุทธาราม Got Talent นะคะถึง10ทีมหรือ10คนด้วยกันแล้วก็มีรางวัลมากมายเลยโดยเฉพาะตรงนี้นะคะอย่างถ้วยรางวัลที่1ค่ะน่าจะสนุก
นะเราจะใช้เวลาไม่มากนะจะใช้เวลาไม่น้อย เพราะเวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด นะ ดำเนินการ ตามขั้นตอนต่อไปในการมอบ
สวัสดีนะคะ โอ้คนเยอะเลย <laughs> มาเพื่อกฐินชัดๆเลยใช่ไหมคะตรงนี้ก็ขอให้ได้บุญกันเยอะๆนะคะตอนนี้ขอคั่นจังหวะ นิดนึงค่ะว่า เรื่องในโอกาสพิเศษตรงนี้นะคะคือว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วดิฉันได้จัดกิจกรรมแม่ดีเด่นคือก็ถามคนทั่วๆไปว่าอยากที่จะแนะนำให้ใครเป็นแม่ดีเด่นไหม เอาสั้นๆแล้วกันนะคะตรงนี้มีอยู่20 กว่าชุดถ้าเผื่อว่าใครสนใจประวัติของคุณป้าเป็นยังไงแม่ดีเด่นปีนี้ซึ่งมี2ท่านเป็นยังไงก็ติดตามได้นะคะเดี๋ยวก็มาขอไปได้ ค่ะในโอกาสนี้นะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ท่านหลวงปู่จะ เป็นผู้มอบรางวัลให้ซึ่งคุณแม่ดีเด่น1ใน2ท่านท่านที่แล้วนี่ได้มอบรางวัลไปแล้วและท่านนี้นะคะมามอบวันนี้ก็คือคุณป้ามาลีอินทวมค่ะ ซึ่ คำว่าแม่ดีเด่นเราก็เข้าใจอยู่แล้วนะคะ คือว่ามีความรักลูกแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยความเอาใจใส่ จนลูกได้เป็นฝั่งเป็นฝาหรือว่ามีหน้าที่การงานอย่างสมบูรณ์นะคะค่ะ ค่ะซึ่งในการนี้นะคะเราก็มี โล่เกียรติคุณนะคะ เป็นลูกของคุณป้าเอง แล้วก็มีดอกไม้ซึ่งคุณนาเดียนะคะ ประดิษฐ์ดอกไม้จากดินญี่ปุ่นนะคะ เป็นรูปดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ คุณป้านะคะมีลูกชายสองคนมีร้านอาหาร มาลีอยู่ที่เมืองเดลฟ์ค่ะ นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณป้ามาลีด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราก็ได้เป็นแม่ดีเด่นกันทุกคนแหละ
สามีของคุณป้านะคะลุงปอซึ่งแต่งงานกันแล้ว 30 ปีนะคะ
ค่ะวันนี้ ค่ะ อ้าวอาจจะไม่เห็นตัวแม่ดีเด่นใช่ไหมคะแต่ทุกคนเราก็เป็นแม่ดีเด่นกันนะคะ ดีใจที่ว่ายังมีในฐานะที่ว่าเรามาอยู่ที่นี่กัน เราก็ยังมีสมาคมมีอะไรอย่างเงี้ยได้เป็นที่พึ่ง เพราะนั้นแม่ดีเด่นนี่นะป้าคิดว่า ทุกคนเป็นแม่ดีเด่นทั้งนั้น จริงไหม ป้าเป็นตัวแทนใช่ไหม อันนี้เราก็ดีเนี่ยได้มาทำบุญได้มาอะไรกันคุณแม่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของคุณลูก ป้าไม่รู้ว่าจะเป็นแม่ที่ดีหรือเปล่าแต่มีลูกที่ดี เราดีหมด อะไรที่ลูกเราไม่ดีเรามองไม่เห็นเราเห็นแต่ส่วนที่ดี จริงไหม เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสนุกสนานกันนั่นเรามีลูกเราก็ให้ความอบอุ่นเลี้ยงไว้มั่น อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ลูกเอา พามาวัด เพราะว่า ลูกป้านี่นะคะขอพูดยาวนิดนึง เนี่ยท่านเมตตาลูกจะบวชเณรกันทั้งสองคน ถ้าได้บวชก็บวชลูก เสียดายไม่ได้เอาลูกมา เพราะว่าพ่อเนี่ยค่ะ พามาวัดเถอะ วัดเนี่ยจะทำให้ใจเราสบายและมีความสุข เราเป็นคนไทยลูกนะ ยังไงก็ช่าง ทุกคนเป็นแม่ดีเด่นพร้อมกับป้าวันนี้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณคุณป้านะคะ แล้วก็ all hartelijk bedankt en gefeliciteerd hè, beste moeder en je bent ook beste vader terug. Gefeliciteerd ook แสดงความยินดีกับฮันกับลิลลี่ด้วยกราบขอบพระคุณท่านหลวงปู่ค่ะ แล้วก็ท่านหลวงอาทุกท่านนะคะ ที่ให้เวลาแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน